สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรที่ 8 เสนอ แนวทางการจัดทำเขตส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ของภาคใต้ตอนบน มีประเด็นการนำเสนอดังนี้ 1. ข้อมูลพื้นฐานข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ โดยแผนที่ดังกล่าวแสดงถึงความเหมาะสมของพื้นที่เพาะปลูกพืชซ้อนทับพื้นที่ปลูกจริงของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ซึ่งแต่ละสีมีความหมายดังนี้ สีเขียวหมายถึงเหมาะสมสูง S1 สีเหลืองหมายถึงเหมาะสมปานกลาง S2 สีส้มหมายถึงเหมาะสมเล็กน้อย S3 สีแดงหมายถึงไม่เหมาะสม N จากการลงพื้นที่สำรวจพบข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในจังหวัดชุมพร จังหวัดสุราษฎร์ธานี จังหวัดนครศรีธรรมราช โดยจังหวัดชุมพรมีพื้นที่ปลูก 2 ไร่ในอำเภอท่าแซะ จังหวัดสุราษฎร์ธานีมีพื้นที่ปลูก 291 ไร่ในอำเภอพุนพิน อำเภอท่าฉาง อำเภอคีรีรัตน์นิคม และอำเภอวิภาวดี จังหวัดนครศรีธรรมราชมีพื้นที่ปลูก 10 ไร่ในอำเภอบางขันและอำเภอร่อนพิบูลย์ เกษตรกรปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อใช้เลี้ยงสัตว์ 94% บริโภคฝักสด 5% ตลาดออนไลน์และกลุ่มผู้เลี้ยงสัตว์ในพื้นที่จังหวัด 1% มีข้อค้นพบ 2 ด้านดังนี้ ด้านเกษตรกรได้แก่ 1. เกษตรกรส่วนใหญ่ปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์แซมในสวนปาล์มน้ำมัน และสวนยางพาราเล็ก ซึ่งทำให้มีพื้นที่ปลูกในแต่ละปีไม่แน่นอน ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่มีการโค่นยางพาราและปาล์มน้ำมัน 2. เกษตรกรปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์เพื่อใช้เลี้ยงสัตว์ของตนเอง ซึ่งจะใช้สารเคมีเพียงเล็กน้อย ทำให้ไม่มีสารเคมีตกค้าง จึงเป็นที่นิยมของคนในพื้นที่ใกล้เคียง 3. สภาพอากาศภาคใต้ไม่เอื้ออำนวย ฝนตกชุกตลอดปี ทำให้ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีความชื้น เกิดเชื้อราได้ง่าย 4. มีปัญหาเกี่ยวกับศัตรูพืช เช่น หนอน ด้านแหล่งรับซื้อได้แก่ ร้านค้าส่วนใหญ่ซื้อข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มาจากจังหวัดเพชรบุรีและนครราชสีมา ซึ่งเมล็ดข้าวโพดเลี้ยงสัตว์มีคุณภาพแห้งและไม่มีการขึ้นรา ในส่วนของข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในหมู่บ้าน คุณภาพไม่ตรงกับความต้องการของพ่อค้า ทำให้ได้ราคาถูกกว่าแหล่งรับซื้อหลัก 2. ต้นทุนผลตอบแทนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ต้นทุนผลตอบแทนข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ในเขตพื้นที่ความเหมาะสมปานกลาง S2 แบ่งออกเป็น 5 หัวข้อดังนี้ 1. ต้นทุนรวมต่อไร่ 2,955 บาท 2. ต้นทุนรวมต่อกิโลกรัม 11.63 บาท 3. ผลผลิตต่อไร่ 254 กิโลกรัม 4. ผลตอบแทนสุทธิต่อไร่ 362 บาท 5. ผลตอบแทนสุทธิต่อกิโลกรัม 1.43 บาท และในเขตพื้นที่ไม่เหมาะสม N แบ่งออกเป็น 5 หัวข้อดังนี้ 1. ต้นทุนรวมต่อไร่ 1,842 บาท 2. ต้นทุนรวมต่อกิโลกรัม 16.50 บาท 3. ผลผลิตต่อไร่ 172 กิโลกรัม 4. ผลตอบแทนสุทธิต่อไร่ -479 บาท 5. ผลตอบแทนสุทธิต่อกิโลกรัม -2.78 บาท 3. มาตรการจูงใจในการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ แบ่งออกเป็น 3 ด้าน ดังนี้ 1. ด้านการพัฒนาเกษตรกรและสถาบันเกษตรกร ส่งเสริมองค์ความรู้ให้เกษตรกรในด้านการผลิต เช่น การเลือกพันธุ์ข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ วิธีการลดความชื้น การเก็บเกี่ยว ตลอดจนเทคนิคการผลิตและนวัตกรรมที่เหมาะสมกับพื้นที่ ส่งเสริมการรวมกลุ่มของเกษตรกร 2. ด้านการผลิต ส่งเสริมให้เกษตรกรปรับปรุงดินด้วยการวิเคราะห์ค่าดิน เพื่อปรับบำรุงดินได้อย่างเหมาะสม ส่งเสริมให้เกษตรกรใช้แอปพลิเคชัน AgriMap ประกอบการพิจารณาเลือกปลูกพืชให้เหมาะสมกับพื้นที่ สนับสนุนปัจจัยการผลิตต่างๆ เช่น เมล็ดพันธุ์ ปุ๋ย เครื่องวัดความชื้น เป็นต้น ภาครัฐควรจัดสรรพื้นที่สาธารณะให้เกษตรกรปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ 3. ด้านการตลาด การเพิ่มแหล่งรับซื้อและการกำหนดราคาที่ชัดเจน สนับสนุนการเชื่อมโยงตลาด เช่น การทำสัญญาซื้อขายระหว่างกลุ่มเกษตรกรกับผู้รับซื้อ ทั้งนี้ สศท.8 พร้อมที่จะเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนและส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์ ตามแนวทางการจัดทำเขตส่งเสริมการปลูกข้าวโพดเลี้ยงสัตว์